สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาเข้าสู่ช่องผมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ Q and A รอบ สอง กัน เรามาเริ่มเลยดีกว่ากับ Q and A รอบที่ สอง ครับผม มาเลยคำถามแรก
ยับครับกลับไทยเมื่อไหร่ครับ
กับปลายเดือนมีนาคมนี้แหละครับ เนี่ยอีกไม่กี่วันผมก็กลับแล้วทำคลิปนี้มาแป๊บเดียวผมก็กลับแล้วครับผม
คิดถึงเพื่อนคนไหนครับที่ไทย
เอาจริงก็คิดถึงทุกคนแล้วครับผมมาครึ่งปีแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เจอใครเลยก็คิดถึงทุกคนนะครับ
พี่อัพครับทำคลิปเซ็ตผมให้ดูหน่อย
คลิปเซ็ตผมอะครับผมบอกนะฮะการเซ็ตผมของผมเนี่ยไม่มีจริงๆครับทุกครั้งที่ผมไปตัดผมอะผมบอกว่าเออเอาทรงเดิมทรงที่มันไม่ต้องเซ็ตเสร็จแล้วก็ออกเลยถ้าคือเป่าผมแล้วก็ขยี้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 ครับผมฉีดสเปรย์จบประมาณนี้ฮะหรือไม่ก็ถ้าถ้าทรงมันอาจจะแบบอาจต้องแหวกหน่อยอะไรอย่างนี้ก็จะต้องใช้แว็กใช้สเปรย์นิดนึงแต่ถ้าอยากดูจริงๆก็ลอง Comment ไว้ด้านล่างนะฮะว่าอยากได้ทรงไหนแบบไหนฮะเราจะลองดูว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่าครับผม
น้ำหอมที่ใช้เป็นน้ำหอมของยี่ห้ออะไรครับ
น้ำหอมที่ใช้นะตอนนี้นะครับก็คือมองบลังนะครับผมขวดนี้นะครับขวดสีขาวๆชื่อ Legend Spirits นะฮะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ผมแค่ชอบส่วนตัวเองแล้วคือแค่ชอบกลิ่นแบบนี้ซึ่งผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันคือกลิ่นอะไรนะแค่ชอบครับผม
ใส่แว่นตายี่ห้ออะไรครับ
อันนี้นะครับยี่ห้อ Oblique Eyewear นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะแว่นมันค่อนข้างเบาใส่สบายฮะ
คิดถึงอาหารเมนูไหนที่ไทยบ้าง
ผมบอกเลยครับว่าผมคิดถึงอาหารไทยโคตรโคตรเอาเงี้ยผมมี list ในหัวแล้วว่ากลับไปผมจะกินอะไรบ้างแน่นอนเลยนะฮะกลับไปผมจะจัดด้วยซูชิต่อด้วย เอ็ม เค บาร์บีคิวพลาซ่าเอาพูดง่ายๆถ้าเป็นหมวดหมู่ของอาหารเนี่ยก็น่าจะเป็นข้าวกะเพราครับผมโหดๆฮะแล้วก็พวกต้มตำไก่ย่างลาบอะไรอย่างงี้ฮะที่เนี่ยฮะบอกเลยว่ามันก็มีเหมือนกันพวกส้มตำพวกอะไรอย่างเงี้ยอาหารอีสานอะไรอย่างงี้แต่ว่าแพงมากก็ไม่ได้แซ่บหรือไม่ได้อร่อยเหมือนที่ไทยนะครับคือกิน fish and chips จนหน้าผมจะกลายเป็นน้ำมันอยู่แล้วบีบมาคือย้อยเป็นน้ำมันแล้วครับผม
คนประเภทไหนครับที่พี่อัพชอบ
ชอบทุกคนพูดไปก็ดูแลเลยมีความเป็นผู้ใหญ่ตัวเราเองเนี่ยมันก็เด็กๆเนาะเราต้องการคนไกด์เออมีใครอยากมาไกด์ผมก็ดีนะฮะ
เพลงที่ชอบครับศิลปินที่ชอบ
ลิปตาครับผมชอบวงลิปตามากครับแบบวงไทยคนแรกที่ฟังแรกๆตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้ก็คือยังติดตามผลงานมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
สายห้อยคอบาลองของพี่อัพห้อยอะไรอยู่
ถามกันมาเยอะมากนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับตอนแรกครับมันไม่ใช่สายห้อยคอบาลองนะตอนแรกมันเป็นสายโซ่สายโซ่เนี่ยแล้วตอนนั้นผมมาหนาวเย็นคอมันบาดคอเลยซื้อสายบาลองมาใส่แทนครับก็นี่นะฮะสายบาลองนะครับส่วนที่ห้อยอยู่นะครับผมบอกเลยว่ากุญแจบ้านครับนี่คือกุญแจบ้านสองดอกนะกุญแจบ้านสองดอกนี้ครับผมบอกเลยนะฮะว่าตอนแรกผมเอามาฮะผมใส่กระเป๋ากางเกงมันเย็นมากมือมันหนาวฮะพอล้วงกระเป๋ากางเกงปุ๊บอ่ะมันขูดมันบาดเจ็บมือกว่าจะเปิดประตูบ้านกว่าจะอะไรอีกเพิ่มความรู้นิดนึงนะครับที่นี่นะครับเวลาเขาทำก็คือต้องใช้พาสปอร์ตหรือว่าใช้ identity card นะครับในการที่จะไปขึ้นทะเบียนทำกุญแจอันนี้นะฮะแล้วก็ถ้าหายถ้าต้องมาปลดล็อกกลอนประตูนะครับก็ค่าปรับสามร้อยกว่าปอนด์ถึงห้าร้อยปอนด์ครับผมเอาเป็นว่าไม่หายดีกว่าห้อยไว้เลยดีกว่า
สเปคผู้หญิงที่ชอบครับ
ไม่ได้มีสเปคที่ตายตัวนะผมเคยให้สัมภาษณ์หลายที่มากๆนะฮะสำหรับเรื่องสเปคผู้หญิงนิตยสารคลีโอดูหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมบอกเลยว่าอย่างเดียวที่ทำให้ผมมองหรือสังเกตหรือว่ารู้สึกมากที่สุดคือตาครับผมชอบทรงตา
ถ้าท่านชอบผู้ชายชอบผู้ชายแบบไหน
ไม่รู้จริงๆครับถ้าให้ชอบผู้ชายก็ก็คงเหมือนผู้หญิงแหละครับ
รับงานแสดงหรืองานในวงการบันเทิงอยู่อีกไหม
รับครับผมมีอะไรจ้างได้นะครับผมบอกเลยว่าจ้างได้ครับขอย้ำว่าจ้างได้จริงๆว่างมากครับช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับนอกจากอ่านหนังสือและเรียนนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาในคลิปนี้นะฮะรู้จักใครหรือใครอยากจ้างงานนะครับสามารถฝากงานไว้ได้ครับติดต่อมาได้ที่ผู้จัดการเลยครับผมคุณจัสตินนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์และไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะครับและสำหรับคุณจัสตินนะครับคุณจัสตินมีการขายทูน่านะครับผมบอกเลยว่าเป็นทูน่า
เออ
spread ที่อร่อยมากนะครับชื่อจัสตินเลิฟห้าห้าห้านะครับลองเข้าไปดูได้ใน ไอ จี นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในทูน่า spread ที่กินมาทั้งชีวิตแล้วรู้สึกว่าอร่อยที่สุดครับผมไม่ได้อวยไม่ได้ยกย่องไม่ได้อะไรเลยพูดจริงๆครับผม
vlog ที่ชอบที่สุดตั้งแต่ทำมาครับ
เห็นว่าจะเป็น Q and A เนี่ยแหละฮะเพราะว่าได้การได้ตอบคำถามทุกคนเนี่ยก็เหมือนแบบทำให้ทุกคนได้รู้จักตัวผมมากขึ้นแล้วเข้าใจตัวผมมากขึ้นเหมือนได้แชร์ประสบการณ์เหมือนทำให้ทุกคนได้รู้ว่าผมเป็นคนยังไงแล้วเราก็จะเข้าถึงกันแล้วก็ connect กันได้มากขึ้นครับผม Q and A ครั้งที่สองก็จบลงไปแล้วนะครับโทษด้วยนะครับที่เขาไม่เคยสามารถวางกล้องได้ตรงเลยนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับถามมันเข้ามาเยอะๆผมอ่านทุก comment จริงๆครับผมอยากรู้อะไรอยากถามอะไรถามมาได้เลยครับตรงๆเดี๋ยวผมจะตอบกลับไปแบบตรงๆเช่นกันครับสำหรับใครที่อยากถามมันเข้ามาอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ